ห้า เทคนิคในการลดไขมันหน้าท้องโดยเฉพาะคนที่อายุ สี่สิบ ขึ้นไปค่ะ หรือน้อยกว่า สี่สิบ ก็ลดได้นะคะ ลดได้ดีด้วยค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เราต้องลดน้ำตาลและแป้งค่ะ น้ำตาลนะคะ จริงๆแล้วกำหนดให้วันหนึ่งทานได้ไม่เกิน หก ช้อนชานะ แต่ถ้าในชานมไข่มุกตกอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า ช้อนชาเกินละค่ะ ถ้าเรางดได้ก็จะดีมากค่ะ อย่างที่สองค่ะ ทานโปรตีนให้เพียงพอนะคะ ในหนึ่งวันนะคะ ประมาณนะ ด้วยฝ่ามือเราทานได้มื้อละหนึ่งฝ่ามือ เพราะฉะนั้นสามมื้อสามฝ่ามือได้เลยค่ะ หรือว่าคำนวณตามน้ำหนักนะคะ ช่วงลดน้ำหนักหรือลดหน้าท้อง หนึ่งจุดห้า กิโลต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลได้เลยค่ะ สามค่ะ ลดการทานแป้งขัดสีนะคะ เปลี่ยนเป็นแป้งเชิงซ้อน เช่นข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้องค่ะ สี่ค่ะ ทานกากใยให้มากขึ้น เป็นผักนะคะ ประเภทใบค่ะ ส่วนประเภทหัวจำกัดปริมาณนะคะ แล้วก็สุดท้ายข้อห้าค่ะ ออกกำลังกายด้วยการเวทเทรนนิ่งค่ะ เพิ่มกล้ามเนื้อได้ดีนะคะ